การฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เริ่มต้นฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชน กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วย 7 กลุ่มโรค และก็ผู้ประกอบการต่างๆนะคะ โดยตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่ให้ได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 นะคะ ติดตามจากคุณวสันต์ปัญญาเรือนค่ะ รายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณวสันต์คะ
ครับคุณพึ่งนภาคุณศิริมาครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการคิกออฟฉีดวัคซีนในวันนี้ครับซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดใหญ่ที่สุดมีผู้มาฉีดวัคซีนถึง 2,500 คนทำให้ช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นการจัดการนั้นยังคงไม่ราบรื่นเท่าที่ควรครับ ประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปกลุ่มผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังและกลุ่มผู้ประกอบการที่จองผ่านระบบหมอพร้อมเดินทางมารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่รองรับผู้มาฉีดวัคซีนมากที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่โดยวันนี้มีรายชื่อผู้เข้าฉีดวัคซีน 2,500 คนครับ ชาวจังหวัดเชียงใหม่คนนี้เดินทางมารับบัตรคิวตั้งแต่ช่วงเช้าแต่เจ้าหน้าที่นั้นไม่เรียกตามบัตรคิวที่ได้รับและให้คนที่นั่งด้านหน้าเข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นอันดับต้นๆซึ่งมองว่าการบริหารจัดการควรที่จะเรียกตามบัตรคิวเพราะมีกลุ่มผู้สูงอายุหลายคนมารับบัตรคิวตั้งแต่ช่วงเช้าครับ
คือสับสนตะกี้เปิ้นบอกว่าคนที่เนี่ยขยับเข้ามาเรื่อยๆแต่ทีนี้เนี่ย เปิ้นบอกห้องตามคิวก็เลยไปถามเปิ้นว่าเปิ้นคิวเนี่ยวัตถุประสงค์ของคิวเนี่ยเปิ้นมีไว้เพื่ออย่าง ถ้าสมมติว่าเปิ้นมีไว้เพื่อว่าดูจำนวนคนบ่ได้เนี่ยเปิ้นก็อาจจะวัตถุประสงค์ของบัตรเนี่ยมันมีสองอย่างเนาะ คือหนึ่งเปิ้นอาจจะใช้วิธีตามคิวคือโดยทั่วไปมาตรฐานก็คือคุณคิวไหนเปิ้นก็ห้องเลขนั้นเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ถึงเวลาเลขเราก็ไป
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าก็หรือว่าอาจจะดูว่าจำนวนคนมาลงกี่คนแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่วัตถุประสงค์ของเปิ้ลแต่เดี๋ยวนี้เปิ้ลเข้าใจแล้ว
ครับ
ต่อไปเนี้ยเปิ้ลตอนเนี้ยที่ว่าเปิ้ลเอาตามสะดวกตะกี้นี่นะ
ครับ
ที่ว่าไขไปก่อนก็ได้ก่อนให้นะแต่เนี่ยหลังจากนี้ถ้าตรงนั้นตังบนท่านหมดแล้วเปิ้ลจะเริ่มใจคิวละ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เปลี่ยนการบริหารจัดการโดยเรียกตามหมายเลขบัตรคิวเพื่อความสะดวกของประชาชนที่มารอฉีดวัคซีนครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้เรียกให้ผู้ที่นั่งด้านหน้าเข้าฉีดวัคซีนเพื่อความสะดวกรวดเร็วเพราะมีประชาชนมาใช้บริการจำนวนมากครับ ขณะที่นายกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าวันนี้ทุกหน่วยฉีดวัคซีนมีความพร้อมแต่ละอำเภอได้ร่วมกับโรงพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เตรียมสถานที่จัดระบบดูแลการบริหารจัดการวัคซีนและให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.อำนวยความสะดวกกับประชาชนในช่วง 4 เดือนตามเป้าหมายครับ สำหรับจังหวัดเชียงใหม่มีหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ทั้งหมด 46 จุดโดยมีศักยภาพสามารถที่จะทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้ 20,000 คนต่อวันครับ ล่าสุดจังหวัดเชียงใหม่นั้นพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 1 คนครับขณะเดียวกันการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนก็ถือว่าลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังคงเน้นย้ำให้ประชาชนนั้นลงทะเบียนรับวัคซีนเกินกว่า70%ของจำนวนประชากร เพื่อร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และอนาคตก็หวังว่าจะได้ใช้กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติครับคุณพึ่งนภาคุณศิริมาครับ
ค่ะขอบคุณคุณวสันต์ค่ะ